เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาถึงข้อ 36 นะคะ ข้อนี้เขาให้เรามานะคะ เป็นแบบนี้เลย โอ้โห hx เท่ากับ 1 ส่วน x ลบ5ทั้งหมดกำลัง2บวก4 x ลบ5บวก4ยาวมากแล้วเขาถามว่า for what value of x is the function h above undefined ก็คืออะไรคะ ก็คือที่ค่า x เท่าไหร่ที่ทำให้ฟังก์ชัน h นะคะ undefined นะคะ ก็คือแบบใช้ไม่ได้นะคะ ไม่มีคำตอบนะคะ ซึ่งข้อนี้ต้องทำยังไงเอ่ย hx เท่ากับ 1 ส่วนก้อนใหญ่ๆนี้นะคะ ถ้า hx ไม่มีคำตอบแสดงว่าอะไรคะ เวลาที่เป็นเศษส่วนเนี่ย ส่วนห้ามเป็นเท่าไหร่คะทุกคน เศษส่วนนะคะ ตัวส่วนเนี่ย ก็คืออันนี้นะคะ ก้อนนี้นะคะ จะต้องไม่เท่ากับ0นะคะ เพราะว่าถ้ามันเท่ากับ0เนี่ย ถ้าส่วนเท่ากับ0อันนี้นะคะ มันจะ undefined นะคะ มันจะหาค่าไม่ได้เนาะ ทุกคนอันนี้รู้อยู่แล้วนะคะ ข้อนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทำไงดีคะ ถ้าเราต้องการหาว่าถ้า undefined ใน x คือเท่าไหร่ ก็แค่เอาส่วนไม่เท่ากับ0นะคะ เราก็จะได้แล้ว ถูกไหมคะ ข้อนี้เนี่ยไม่ต่างจากข้ออื่นนิดนึงนะ ปกติเขาก็จะให้หานะคะ หาโดยที่เราก็ต้องรู้นะคะว่าห้ามส่วนเป็น0เนี่ย แต่ข้อนี้เราก็ดันจะต้องให้ส่วนเป็น0เพื่อที่เราเนี่ยจะต้องได้ค่า x ออกมานะคะ เราก็จะการเลยส่วนก็คือ x ลบ5กำลัง2บวก4 x ลบ5บวก4เท่ากับ0นะคะ ข้อนี้นะคะเราจะมองให้ x ลบ5เป็นแบบก้อนก้อนหนึ่งไปก่อนก็ได้นะ สมมุติว่า x ลบ5นะคะคือ a เนาะ มองเป็นก้อนไปก่อนนะคะ มันก็จะไม่ยากเนาะ ก็จะเป็น a กำลัง2บวก 4a บวก4เท่ากับ0มองง่ายขึ้นไหมคะทุกคนทีนี้ เราก็แก้สมการทั่วไปนะคะ ก็จะได้ a บวก2ยกกำลัง2เท่ากับ0ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันกระจายกลับไปแล้วเป็นอย่างนี้นะคะ มันก็คือ a บวก2คูณ a บวก2นั่นเอง เผื่อใครงงนะคะ แสดงว่าถ้าจะหาค่า a นะคะ a ก็ต้องเท่ากับ เท่าไหร่คะ a บวก2เท่ากับ0นะคะ แสดงว่า a เท่ากับ0ลบ2นะคะ ก็คือลบ2นั่นเอง แต่ว่ายังไม่จบนะคะ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าเราให้ a เป็นเท่าไหร่คะทุกคน เพราะว่า a เนี่ยเท่ากับ x ลบ5นะคะ เท่าแล้วก็ a ก็เท่ากับลบ2ใช่ไหมคะ แสดงว่า x ลบ5เท่ากับลบ2เพราะฉะนั้น x เท่ากับลบ2บวก5นะคะ ซึ่งก็คือเท่าไหร่คะทุกคน ซึ่งลบ2บวก5ก็คือ3ถูกต้องแล้วค่ะ แค่นี้เองนะคะ ข้อนี้นะคะเราก็จะได้ว่าถ้า x เท่ากับ3เนี่ย ฟังก์ชัน h นะคะ ก็จะเป็น undefined เลยนะคะ พอเข้าใจกันไหมเอ่ยข้อนี้ เดี๋ยวจะลองให้ดูอีกทีนะคะ ปกติเวลาคิดเนี่ยเราก็จะพยายามนะคะ ไม่ทำให้ส่วนเป็นศูนย์ใช่ไหมคะทุกคน เพราะว่ามันก็จะหาค่าไม่ได้เนาะ แต่ว่าคราวนี้ก็จะเปลี่ยน เพราะว่าเขาต้องการหาว่าถ้าจะทำให้มัน undefined เนี่ย ก็คือต้องให้ x เท่ากับต้องให้แบบส่วนเท่ากับศูนย์เนี่ย แล้วค่า x เนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ เราก็เลย เสร็จเลยค่ะ เสร็จเราเลยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ จับเท่ากับศูนย์เลยค่ะ เพื่อหาค่า x แค่นั้นเองค่ะทุกคน เราต้องตีความตรงนี้ให้ออกนะคะ ว่า value of x ที่ทำให้ h undefined นะคะ ก็คือเอาส่วนไปเท่ากับศูนย์นะคะ นี่ก็คือเรื่องที่เราต้องรู้เนาะ เมื่อกี้นะคะ คิดแบบนี้ให้ดูไปแล้วเนาะ คิดแบบเป็น a เนาะ ก็จะเป็น a กำลัง2บวก 4a บวก4นะคะ ก็แค่มอง x ลบ5ให้เป็น a เพื่อจะได้ไม่งงเนาะ เราก็จะได้ว่า a บวก2คูณ a บวก2เท่ากับ0นะคะ เราก็จัดรูปให้มันเนาะ เพราะเราต้องการค่า a เราก็จะได้มาเสร็จสรรพ a เท่ากับลบ2นะคะ แต่ว่ายังไม่จบเนาะ เพราะว่า a เนี่ยเท่ากับ x ลบ5ที่เราใส่ไว้ตอนแรก เราก็แค่เอามาแทนเลยค่ะ a เท่ากับ x ลบ5แล้ว a ก็เท่ากับลบ2นะคะ แสดงว่า x ลบ5ก็เท่ากับลบ2เหมือนกัน แสดงว่า x เท่ากับลบ2บวก5ซึ่งก็คือ3ถูกต้องแล้วค่ะ อันนี้จะมาทำอีกวิธีให้ดูเนาะแบบที่ไม่ต้องเปลี่ยนเป็น a นะคะ ก็จะเป็นว่า x ลบ5นะคะ บวก2คูณกับ x ลบ5บวก2เท่ากับ0แสดงว่า x ลบ5บวก2ก็จะเท่ากับ0ใช่ไหมคะทุกคน อันนี้อาจจะงงนิดนึงนะ ถ้าใครเนี่ยไม่ชอบเนี่ยก็ดูวิธีนี้เลยนะคะ ดูวิธีนี้เลย แต่ถ้าใครชอบก็ดูวิธีนี้ก็ได้นะคะ แสดงว่า x ลบ5เท่ากับลบ2นะคะ x ก็คือลบ2บวก5ก็คือ3นะคะทำได้เหมือนกันนะคะทุกคน เหมือนกันเลยนะคะทำได้เหมือนกันไม่เป็นไรนะคะแบบไหนก็ได้ อันนี้ก็คือจะมองแบบอาจจะมองยากนิดนึงนะคะยิ่งถ้าเลขเยอะกว่านี้ก็จะยิ่งมองยากเนาะอันนี้ก็เป็นวิธีที่ดีนะคะทุกคนที่จริงใช้ก็ดีนะคะแต่ว่าอย่าลืมนะไม่ใช่พอได้ a เท่ากับ-2ปุ๊บตอบเลยนะคะ แต่ที่จริงลบเลขลบตอบไม่ได้ใช่ไหมคะอย่าลืมเนาะแต่ว่ายังไง-2นี่ก็ไม่ใช่คำตอบอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเรามันต้องเอามันไปเท่ากับ x ลบ5อีกเนาะ ข้อนี้นะคะตอบ3นะคะ36ตอบ3เรียบร้อยแล้วค่ะข้อ36ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห เพื่อนๆส่งลิงก์ความรู้มาให้ ขอบคุณจากใจนะคะ มามาเดี๋ยวเลี้ยงไอติม